ไข่นี่อย่าให้ขาดตู้เย็น วุ้นเส้นนี่ต้องมีต้องมีติดไว้ค่ะค่ะ วันนี้มาประกอบร่างเป็นเมนูง่ายๆกันค่ะ กับวัตถุดิบที่เรามีในครัวเรือนน่ะเนาะเออไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนกลางเดือนสิ้นเดือนกินได้หมดเลยค่ะ กินได้ทุกวันเลย แล้วแต่เราจะทำนะคะ ค่ะ อีกหนึ่งเมนูจากวุ้นเส้นจากไข่ค่ะ <laughs> วุ้นเส้นผัดไข่ชะอมค่ะ อ้าว นี่ไง เออ ผัดง่ายๆ มันผัดยังไงให้มันน่ากินล่ะ มา มาเร็ว เดี๋ยวมาผัดกินข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วัตถุดิบที่การใช้จ้า มาค่ะ วุ้นเส้นแห้งค่ะ แช่น้ำ อ่า การใช้ สี่สิบ กรัมนะ ชะอมค่ะชะอมมากน้อยตามความชอบเลยนะ เอาแต่ยอดชะอมแบบนี้ อืม กินแล้วมันอร่อยอ่ะ อืม เตรียมไว้หนึ่งขยุ้มมือ ต่อไปไข่ไก่ สองสาม ฟอง แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ผัดจืดๆเบื่อแล้ว เรามาผัดแบบว่าให้มันมีรสมีชาติ เออ ผัดให้มันรู้จักมีรสมีชาติบ้างสิ เออ พ่อบอก พ่อบอก <laughs> มีพริกจินดาค่ะ ห้า เม็ด กระเทียมใช้กระเทียมจีน ห้า กีบ แล้วก็มีพริกไทยค่ะ นี่เลยออกรสออกชาติก็ตรงพริกไทยกันใช้พริกไทยดำอะค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา นี่ค่ะ นี่วัตถุดิบค่ะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ทำน้ำซอสผัดกันแบบง่ายๆกันจ้า ค่ะ มาค่ะ ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ สักประมาณสองช้อนชา ซอสปรุงรสหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนจ้า ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน น้ำเปล่าสามช้อนจ้า คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ค่ะ นี่เราก็จะได้น้ำซอสสำหรับผัดแบบง่ายๆแล้วค่ะ มือใหม่ขนาดไหนก็ผัดออกมากินได้แน่นอนจ้า ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ อันดับแรกเลย กระทะตั้งเตาติดแก๊สจ้า ใส่น้ำมันค่ะ วันนี้กันใช้เป็นน้ำมันหมูผัดเนาะ มันได้มีความหอมๆ ลำดับการใส่ของที่จะผัดอะค่ะ ก็สำคัญนะ จะทำยังไงให้ไข่ออกมาผัดออกมาแล้วไข่มันแบบว่าดูดีน่ากินอย่างเงี้ยค่ะ กันก็จะเอาน้ำมันเลี้ยงเลี้ยงกระทะแบบนี้ ค่ะ แน่นอนเลย การตอกไข่สามฟองนะ ใส่ถ้วยแบบนี้แล้วค่ะ อันดับแรกเลย การจะผัดไข่ก่อน น้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ จะผัดไข่ก่อนนะคะ ไข่กันจะไม่ตี จะใส่ลงไปแบบไข่ดาวเลย แล้วก็มากระจายแบบนี้เอานะคะ อยากจะเห็นแบบสีเหลืองสีขาวแบบชัดเจน นั่นไง <laughs> วันนี้ใช้ไข่ไก่ ไข่ไก่กันแดงสู้กล้องมากเลยเห็นไหม แล้วแต่ล็อตด้วยบางที กระจายไข่เล็กน้อยจ้า กระจายกระจายแบบนี้นะคะ ผัดให้แห้งนิดนึง ไม่ต้องถึงกับแห้งมากค่ะ ประมาณนี้เราก็จะตักไข่พักขึ้นไว้ก่อนจ้า นี่แหละ ค่ะ เก็บไข่ไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันอีกนิดเดียวไม่ต้องเยอะ ผัดเครื่องแกงกันค่ะ ทีนี้เราก็ผัดให้หอมฉุยเลย โอ้ย มันตีเข้าหน้ากัน หลบไม่ทัน ขั้นตอนสำคัญเลย อยากจะผัดให้มันมีความหอมชวนกินนะ นี่เลยค่ะ ผัดพริกกระเทียมพริกไทย ให้เหลืองหอมได้ที่เลย อืม แค่ผัดพริกกับกระเทียมพริกไทยนี่ก็น่ากินแล้วนะ อืม กันจะผัดให้มันหอมๆ ค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำซอสที่ทำค่ะ ลงไปเลย นี่ ผัดให้น้ำซอสนะ มันมีกลิ่นหอมด้วย เห็นว่าข้นไป ใส่น้ำเปล่าค่ะ เพิ่มลงไป ทำเป็นน้ำซอสผัดก่อน ปรับแต่งรสชาติจ้า โอ้ย ผัดไปร้องไปสะอื้น <laughs> อ่า โอเค รสชาติของการได้ละ หลังจากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำนะ ตั้งผึ่งไว้จนแห้งแล้ว ผัดให้วุ้นเส้นนิ่มเลย เห็นว่าน้ำน้อยแล้ววุ้นเส้นยังไม่นิ่มนะคะ เติมน้ำค่ะ ใช้ไฟกลางๆ ทอดมาทางอ่อนในการผัด นี่แหละค่ะ ทำให้วุ้นเส้นอ่ะ มันมีรสชาติ การจะเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยการบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ลำดับการใส่ของนะ เนี่ยค่ะ มันก็จะผัดวุ้นเส้นออกมาแบบเนี้ย เห็นไหมที่เราเติมน้ำลงไป วุ้นเส้นมันก็จะแห้ง พอดี แล้วก็เนี่ยมันจะมีความแบบฉ่ำซอส แล้วมีความน่ากิน เห็นไหม ใช้ไฟอ่อนๆผัดก่อนนะคะ ในตอนแรก เนี่ยขณะนี้วุ้นเส้นอ่ะ มันไม่ได้จับเป็นก้อนนะ เห็นไหม ค่ะ หลังจากนั้นปุ๊บปั๊บ เราก็จะมาเอาไข่อะค่ะ ใส่ลงไป ผัด เห็นไหม เราผัดแบบเนี้ย ไข่มันก็จะมีสีสันสวยงามชวนกินด้วย ผัดวุ้นเส้นกับไข่ เหมือนกับการคั่วนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมันเยอะแยะมากมาย เนี่ย แล้วเราก็เร่งไฟไฟกลางขึ้นมา ใช้ไฟกลางๆค่ะ ค่อยๆผัด ค่อยๆคลุกเคล้าไปแบบนี้ มันก็จะได้เส้นวุ้นเส้นแบบ อ่า ร่วนๆ ซุยๆ แห้งๆ นะ แล้วก็ไข่สีสันสวยงามเลย เห็นปะ คั่วไข่กับวุ้นเส้นแบบนี้ก่อนนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าวุ้นเส้นมันจะไม่มีรสชาติ โอ้โห <laughs> บอกว่ารสชาตินี่ซึมซาบเข้าไปในทุกอนูของวุ้นเส้นเลย บอกเลยค่ะ นี่เราก็จะได้ไข่ ลักษณะผัดเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ เร่งไฟแรงสุดเลยจ้า ค่ะ เราก็อาจจะเอาชะอมค่ะ พระเอกนางเอกของเรานะคะ ใส่ลงไป ในส่วนของชะอมนี่ไม่ต้องผัดนานเลย ค่ะ ใส่แบบนี้เสร็จแล้วก็ตัก ตลบวุ้นเส้นขึ้นไปพักไว้ก่อน แล้วเราก็ เอาวุ้นเส้นอะค่ะ มากลบชะอมแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องผัดนานนะ ผัดแค่ว่าให้ ชะอมอะมันโดนความร้อนแล้วมีความสะดุ้ง อ่าเอาแค่สลบพอ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยจ้า จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ วุ้นเส้นผัดชะอมไข่ วุ้นเส้นผัดไข่ชะอมนะคะ ถ้าผัดตามการในคลิปนะคะ รับรองค่ะ จะได้เส้นเหนียวนุ่ม เส้นล้วนซุย ไม่เละไม่แฉะ ไม่จับเป็นก้อนที่สำคัญค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยิ้มเลยค่ะ เส้นก็จะมีความแบบว่ามีความร่วนๆซุยๆอ่าวุ้นเส้นมันก็จะไม่จับเป็นก้อน แล้วก็วุ้นเส้นไม่เละไม่แฉะจนเกินไปนะคะ มีรสชาติทุกอนูแน่นอนจ้า ลองทำกันดูนะคะ วุ้นเส้นผัดไข่ชะอมจ้า โอ้โหยร้อนแรงด้วยนะคะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ